สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Tu RC นะครับก็ วันนี้จะมารีวิวอ่า ของที่จะมาใช้ทำรถคันนี้ให้มันวิ่งได้นะครับตอนนี้มันยังวิ่งไม่ได้ ใส่มอเตอร์ใส่ชุดเกียร์เข้าไปแล้ว ยังวิ่งไม่ได้นะครับแล้วก็ชุดยกดัมยังไม่ได้ใส่นะครับก็ วันนี้ผมจะมา แนะนำของ ที่ผมจะใช้ใส่รถคันนี้นะครับ วันนั้นผมพูดไปรอบแล้วแต่ของมันยังไม่ครบ ตัวนี้วันนี้ของมันครบหมดแล้ว มาเริ่มกันเลยนะฮะชิ้นที่หนึ่งก็จะเป็นวิทยุก็ที่ผมรีวิวไปก็จะเป็น เอ ที สิบ นะครับ เอ ที สิบ ตัวนี้ความจริงมันใช้ตัวอื่นก็ได้อย่าง ถูกๆก็มี FlySky ไอ หก ก็ได้แต่ฟังก์ชันมันไม่ค่อยเยอะ ตัวนี้ฟังก์ชันมันเยอะกว่าเผื่อ ใช้ลูกเล่นอะไรได้เยอะกว่านะครับก็ผมเลยเลือกใช้ตัวนี้ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada ส่งมาจากจีนนะครับ ตัวประมาณ สามพัน กว่าบาท สองพันเก้าร้อย นะฮะจำไม่ผิด แล้วก็ชิ้นที่สอง ที่ผมสั่งมา เป็นตัวนี้ Speed Hobby Wing Hobby Wing หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกสิบ แอมป์นะครับ อันนี้ ผมสั่งมาจากคุณ C อาร์ ซี ซี เค พิจิตรนะครับ นี้ผมสั่งมาชิ้นที่สอง แล้วก็ชิ้นที่สามผมสั่งมา ตอนแรกผมสั่งตัวนี้มาเป็น speed ธรรมดา <coughs> speed สองสายธรรมดา หกสิบ แอมป์ แต่ แต่ตัว ตัว ปั๊ม ปั๊มไฮดรอลิกของรีซูครับมันเป็น speed มันเป็นสามสาย ผมเลยสั่ง speed ตัวใหม่มาแต่ตัวนี้เป็น สี่สิบห้า แอมป์ speed สามสาย สี่สิบห้า แอมป์ จากร้าน เอ บี ซี นะครับเป็นตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็ใช้ไม่ได้ สนใจก็ติดต่อมาได้นะเอามาขายตัวสองร้อยกว่าบาทผมสั่งมาจากลาซาด้า เป็นสปีดอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นของชุด คุมชุดอ่าปั๊ม ไฮดรอลิกนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มไฮดรอลิกรีซูแล้วก็กระบอกไฮดรอลิก เสาเสาอากาศรีซูนะครับ ความจริงมันต้องออกอีกข้อแต่ผมดึงไม่ออกไม่รู้เป็นไร นะครับ ชุดนี้ชุดนี้ผมซื้อมือสองมาจากจันจันไก่ นะครับแกถอดจากรถรถดัมของแกมาแกเปลี่ยนเป็นชุดขาตั๊กแตน แต่ผมอยากได้ขาแบบนี้ พอใส่แล้วมันสวย รถนอกก็ส่วนมากก็จะเป็นชุดแบบนี้นะครับ ดัมนอก ก็พร้อมกับชุดปั๊มมอเตอร์ ตัวนี้เป็นของรีซูนะฮะ เอ สองสองหนึ่ง มอเตอร์ สิบห้า ที นะครับ เก้าสามศูนย์ เค วี นะครับเป็นมอเตอร์ brushless สายตัวนี้ก็จะเป็นสายฝั่งนี้จะเข้าเข้ากับ เข้ากับตัวกระบอก และอีกฝั่งหนึ่งเข้ากับถังน้ำมันนะครับ ก็ชุดนี้เป็นชุดไฮดรอลิกนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ชุดไฮดรอลิกก็จะมี ตัวนี้อ่า speed มันไม่มีไม่มีตัวปลั๊กมาให้ ปลั๊กนี้ผมสั่งซื้อมาเหลือแค่ปลั๊กปลั๊กอ่าสามสายนี่แหละ ที่ยังไม่ได้ใส่นะครับ ชุดนี้ แล้วก็จะมีสาย สายสายสปริงแบบนี้นะครับ อันนี้ผมสั่งมาใส่รถแมคโครแต่ไม่ได้ใช้เดี๋ยวจะมาใส่รถปั๊ม ใส่ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นเข้าถังน้ำมัน <coughs> แล้วก็ตัวนี้ ถังน้ำมันรีซู ถังน้ำมันไฮดรอลิกรีซูผมสั่งมา เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู แบบนี้นะครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิกรีซูขนาด แปดสิบมิลนะครับ สูงสี่สิบมิล ก็ใส่พอดีเลยแต่ผมจะใส่ฝั่งนู้น มันจะมี มีอ่าหัวหัวหัว หัวสามหัวนะฮะ ข้างบนสองข้างล่างหนึ่งแต่ผมถามมาคุณซีแล้วแกบอกว่าให้ใส่ด้านล่าง ผมไม่แน่ใจว่าข้างบนเนี่ยมันคือรูอะไร อาจจะเป็นใช้ใช้เฉพาะเอ่อใช้กับพวกรถ รถรุ่นอื่นๆนะที่เป็นรถรถไอ้รถดัมรถเอ่อรถ รถเกรดรถ อะไรพวกนั้นนะครับ เกรดรถอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูใส่น้ำมันนะครับ แป๊บนึงนะครับผมทำฝาร่วงหาก่อน อ่าโอเคเจอละฝา ฝาเป็นแบบนี้นะฮะ น่าจะใช้เป็นรูระบายอากาศหรือเปล่านะไม่แน่ใจ นี่นะครับ จะมีรูล่างรูล่างนี่เป็นรูออกเข้ากับชุดนี้ เขาจะให้สายมา หนึ่งเส้น เออสายสองเส้น นี่ อีกเส้นหนึ่ง ก็จะเข้า เข้ารูนี้ แล้วมาเข้านี่ ต้องมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ในถุงนี้ก็จะมี ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร อ๋อเป็นสปริง ไม่แน่ใจว่าใส่ตรงไหนนะฮะ สปริง นี่ครับถังสวยมากเลย เป็นสแตนเลส รอยเชื่อม รอยเชื่อมสวยมาก มือสั่นแล้วนะฮะ มีสายให้สองสาย แล้วตัวนี้ก็จะเป็นขายึด สองขานะฮะขายึดถังน้ำมัน ติดกับแชสซีนะครับ ขาสองขา แล้วก็ได้จะเป็นตัวรัด รัดถัง แล้วก็พลาสติกรอง นะครับก็ชุดนี้ ก็จะเป็นชุดไฮดรอลิกยกดัมนะครับ ครบละแล้วก็ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ชุดเสียง ชุดเสียง ตัวนี้จะเป็นชุดเสียงจีนนะครับ จะเป็น ซี เอส อาร์ ซี สิบหก ก็ไปหา search ดูในใน YouTube มีคนรีวิวกันเยอะอยู่นะครับ ว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าในข้างในมันเป็นยังไง อันนี้ผมสั่งมาจากคุณซีนะครับ อาร์ ซี ซี Scale พิจิตรนะครับ ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับมีลำโพงให้สองลูก แล้วตัวนี้ มันจะมาเป็นพวงแบบนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันมาอย่างนี้หรือว่าคุณซีเขาเสียบให้ผมนะ น่าจะมาอย่างนี้เลย มีลำโพงสองลูก แล้วก็จะมีสาย ฝั่งนี้สามเส้น สีน้ำเงินแดงเหลืองอีกสามเส้น แล้วก็สายแบบนี้อีกสามเส้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นชุด สายแสงสว่าง นะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็จะมีแจ็คแบบนี้ที่เป็นตัวผู้อีกสอง แปด เก้านะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นปลั๊ก ปลั๊ก เข้า ปลั๊กเข้าแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดหลอดไฟ ชุดหลอดไฟเยอะมาก นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือ คู่มือเป็นภาษาจีน ไม่มีภาษาอังกฤษเลย นะครับ ก็ไปดูรีวิวได้ครับ คุณซีแกก็ทำไว้ แล้วก็มีช่อง เอ่อ ช่อง ช่อง ช่องน้องบอย ผมจำชื่อช่องไม่ได้ แกทำรีวิวไว้อยู่ นี่นะครับ ก็ครบ วันนี้ผมจะลอง ผมจะประกอบดู ตอนแรกผมว่าจะส่งไปให้คุณเบนซ์นะฮะ แต่ผมไม่อยากส่งไปเพราะว่า ถ้าผมส่งไป ส่งไปรษณีย์มา ผมแพ็คใส่กล่องไป หัวผมเละแน่ เพราะว่าไปรษณีย์มันต้องโยนแน่ๆ พวกของที่ผมติดพวกนี้หักแน่ เพราะตอนแรกผมว่าจะขับรถไปส่งให้แกนะฮะ แต่มีปัญหาเรื่องโควิด ผมข้ามจังหวัดไม่ได้ คุณเบนซ์แกอยู่ที่ เอ่อ ปทุมธานี ตอนนี้มีปัญหาเรื่องโควิด ผมข้ามจังหวัดไม่ได้ ก็เลย เดี๋ยวผมใส่เองดีกว่า ผมต้องรื้อรถใหม่ รื้อกระบะ รื้อหัวออก รื้อพวกนี้ออก รื้อ เอ่อ ตัวนี้ออกบางคน เพื่อที่จะใส่ชุดไฟ ชุดเดินสาย ชุด อ่า มอเตอร์ สปีด แล้วก็ใส่ชุดยกดัมนะครับ ก็เดี๋ยวผมประกอบเสร็จ ผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ต้องมารีวิวของที่ใช้ทั้งหมดนะครับ ก็ ทั้งหมดพร้อมตัวรถนี่ก็ตอนนี้ผม หมดไปประมาณ อ่าสามหมื่นกว่าบาท นะครับ ก็ ใครสนใจจะให้ผมประกอบให้ก็ ติดต่อมาได้นะรถตัวนี้ ราคาที่มันติดอยู่ที่กล่องมันสองหมื่นสี่มีส่วนลดเพราะผมผมสั่งซื้อที่คุณออฟผมจะได้ราคาพิเศษอยู่ ก็ ติดต่อผมมาได้ครับผมประกอบให้ได้เพราะช่วงนี้ผมว่างอยู่ งานงานผมไม่ค่อยมีอูนะฮะก็ประกอบให้ได้นะฮะก็ใช้เวลาประกอบประมาณ ประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับเพราะผมมีเวลาประกอบเฉพาะช่วงเย็นนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะฮะ ถ้าเอาชุดแบบนี้นะฮะแต่แต่ชุดดัมแบบนี้ไม่มีแล้วนะครับ แต่ผมผมมี ชุด ชุด ไฮดรอลิก อีกแบบนึง แบบขาตั๊กแตนนะครับ ของคุณซีแกมีขายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูขอเปิดแป๊บนึง อ่า นี่นะครับ คุณซีแกมีขายอยู่เป็นขาตั๊กแตนแบบนี้ เป็นกระบอกยี่สิบมิลนะครับเป็นของลีซู ราคา สามพันสองร้อย บาท นะครับแกนกระบอกแปดมิลก็ตามนี้ครับใครสนใจก็ต้องติดต่อแกไปได้นะครับแล้วก็ ชุดปั๊มแกก็มีขายแต่ผม หาไม่เจอ ราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ สามพันห้าร้อย นี่แหละฮะจำไม่ผิด ตัวนี้อีก สามพันสองร้อย ก็ประมาณไม่เกิน เจ็ดพัน นะครับ ชุดพกดัมของลีซูก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะฮะ เดี๋ยวประกอบเสร็จผมรีวิวให้ดูอีกทีนึงครับตอนนี้ก็ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ก่อนแล้วก็ถ้ามีอะไรผม ก็ติดต่อมาได้นะฮะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เพจ Facebook ของผมไว้ให้ด้านล่างคลิปนะฮะก็ วันนี้ก็แค่นี้กันนะฮะก็ยังไงก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปให้ผมด้วยนะฮะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ